เมนูวันนี้ครับ ซี่โครงหมูใต้น้ำครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับหลังจากที่เราตำพริกแกงครับ ประมาณนี้ครับเครื่องปรุงก็ตามใจชอบครับ รสดีน้ำมันหอย น้ำปลานิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ประมาณนี้เลยครับซี่โครงหมู กิโลนึงครับตั้งหม้อครับ เราใช้เตาเตาถ่านนะครับ ใส่น้ำลงไป น้ำเราก็รอให้น้ำเดือดครับ เทไปรอบนึงครับ น้ำสอง เติมลงไป น้ำสองน้ำเดือดก็เทน้ำทิ้งครับ เปิดดูครับว่าได้ที่ยังถ้ายังไม่ได้ก็ หอมๆเลยครับ เติมน้ำสามลงไปครับ แต่ละน้ำก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีครับ น้ำสามในเนื้อเริ่มเปื่อยๆแล้วครับ ตบท้ายด้วยน้ำสี่ครับ ประมาณสี่น้ำกำลังพอดีครับ เปิดดูอีกทีนึงครับ เดือดๆหอมๆเลยครับ ตักดูอีกทีนึงครับอันนี้เริ่มเปื่อยแล้วครับเริ่มร่อนนะครับ ประมาณสี่น้ำกำลังพอดีครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ หอมๆเลยครับผม พร้อมเสิร์ฟรับประทานครับ ซี่โครงหมูใต้น้ำ แนะนำเลยครับ เนื้อหมูเนี่ย ร่อนๆจากกระดูกเลยครับ อร่อย